คุณรู้หรือไม่ งานวิจัยทั่วโลกยืนยัน ขมิ้นชันสกัดคือฮีโร่ตัวจริง เคอร์คิวมิน หรือขมิ้นชันที่คนไทยรู้จักกันดียังไงล่ะครับ แต่ที่หลายคนไม่รู้ เคอร์คิวมิน คือสารสกัดขมิ้นชันจากธรรมชาติ ที่เกิดมาเพื่อปกป้องมนุษยชาติอย่างแท้จริง ผลวิจัยที่ตีพิมพ์ระดับนานาชาติยืนยัน เคอร์คิวมินมีคุณสมบัติในการต้านไวรัสไม่น้อยกว่า 13 ชนิด ช่วยอาการอักเสบของผนังหลอดเลือด ปอด และหัวใจ ที่มีสาเหตุจาก PM 2.5 นอกจากนี้เคอร์คิวมินยังมีฤทธิ์เข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ถึง 12 ชนิด และยังช่วยตับขจัดสารพิษ และสำหรับโรคที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเมืองไทย อย่างโรคมะเร็ง ผลการวิจัยระดับโลกพบว่า สารสกัดขมิ้นชันมีคุณสมบัติช่วยยับยั้งไม่ให้เซลล์ปกติเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์มะเร็ง ว้าว เคอร์คิวมินช่วยได้เยอะซะจนนักวิจัยทั่วโลกอยากเปลี่ยนชื่อจากเคอร์คิวมินให้เป็นเคียวคิวมิน และด้วยนวัตกรรมล่าสุดจากญี่ปุ่น เคอร์คิวมิน สารสกัดขมิ้นชัน ได้ถูกพัฒนาจนมีอนุภาคเล็กระดับนาโนไลโปโซม ที่ดูดซึมได้รวดเร็ว จนถึงระดับเซลล์ผนังลำไส้ และวันนี้เคอร์คิวมินก็ถูกมาบรรจุอยู่ในขวดพร้อมดื่ม ขอแนะนำ QminC นวัตกรรมเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัด ดื่ม QminC ทุกวัน